ดังนั่นน่ะ เป็นก็มันคนเดียว เกิดมากับมัน
เสด็จพ่อ
จ๋า
นอนตะแคงก็ไม่ได้จ้ะ
ลูกกระตาไหลรวง
มึง
กูสงสาร
ก็เลยทำไส้มันมอริสัน
เป็นสาวคนหน่อยนะจ๊ะ เป็นแรด ก็เลยพากันไปทำนมทำตุ้มทำจมูกกันใหญ่โตเลยเนี่ย เจ็บติ๊ดไปเลยกู อย่างนี้ก็ว่าจะไปทำใหม่คือกันน่ะ
จะไปทำอะไรอีกล่ะลูก
มึงจะไปทำอะไร
ฮะ
มึงจะไปทำอะไร
ทำนิ้ว
มึงขายดีเพราะนิ้วนี่แหละ
ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องไปทำ
นั่นเอง แต่ว่าคิดไปคิดมาก็ช่างเถอะ
ทำไม
เพราะว่าแม่ให้มา ทั้งเนื้อทั้งตัวกูก็ไม่เห็นเหมือนแม่สักอย่างนอกจากนิ้ว
มันเป็น limited ลูก
มึงเอาตาออดมาทั้งต่อนโพดแล้วอะ
เอาพ่อกูรูปหล่อไปไหน
โอ้ย ในโคราชนี่พ่อมึงขาวกว่าเขาเลย พระเอกขาวผ่อง
จักอะไร
กูจำได้นะ
ผิวพ่อหนูก็งั้นเนาะ
เออ
แต่ชอบไปอยู่ใต้ถุนน้องลิเก
ทำไม
ทีนี้เขาก็หาเดี๋ยวหาไม่เจอ ไฟมืดตา จุดเทียนไฟฉายก็แล้ว เทียนก็แล้ว หาไม่เจอต้องคลำเอา
โอ้โห
อ๋อหนูน่ะ
มึงก็บอกให้พ่อมึงยิ้มจะได้มองเห็นมั่ง
เออ เห็นแต่ฟัน เดี๋ยวหนูจะมา ถ้าหากว่าพ่อหนูมากรุงเทพเนี่ย หนูจะแนะนำพ่อหนูให้พระเสด็จพ่อรู้จักนะจ๊ะ
อ๋อจ้ะ
ไม่ฮือว่ะ เปียกกูนอนหงายใต้ต้นมะยม กูนึกว่าแม่มะยมตกใส่เว้ย กูก็เลยเป็นสาวเขาหน่อย แรดไง เป็นแรดไง ไปทำไส้มันเป็นสาว
มึงยังดีแค่นม
แม่ก็ให้กูมาเหมือนกัน
แม่กูไม่รักกูเลย แม่ไม่ให้กูหายใจมาเลยจมูก เวลานอนก็ลำบาก ฝนตกน้ำก็ขังอยู่ตรงนั้น กิ้งซ้ายกิ้งขวาก็ไม่ได้ กูด่ากูทุกวันตั้งแต่เด็กจนโต กูจำได้
ก็เสด็จพ่อทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือเรื่องจริง
เออ
มันนอนหงายไม่ได้ดอกเก็บเวลาฝนตกนั่นน่ะ
เป็นไง
น้ำขังมาตรงนี้ โอ้ยฝันโอ้ย หนูต้องไปวิทย์น้ำจากตรงนี้ออก เอาไปลองด้วยกันของน้องอร่อย
แล้วปี่พาทย์วงนี้อ้วนทุกคนครับท่านผู้ชม
อ้วนตุ๊บเพราะขนมดำดงเนี่ย มีพลังนะ มีพลัง นะน้อง โอ้โห เนี่ย คนเนี้ย คนเนี้ย หัวโจก ไอ้วินอะ เหม่ง อ้าว
ดำดงจ๋า คนดูถามว่าแล้วของแฟนเธอล่ะ เอาที่ไหน
ตายแล้วตาย ว่างไม่มีเลย ขอบคุณค่ะ หนูจะเอาไปหาแฟนหนู หนูจะเอาไป เดี๋ยวหนูไปตามหาแฟนแล้วหนูไปเอาให้แฟนกินก่อนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวไปแดวเลย โหแหม
ผมยังไม่ได้เลย
ของเพื่อนเดี๋ยวก่อนดิวะ ชีวิตอะ นี่ เอาเหอะ เอาเหอะ อยากขอก็ขอไปได้เรื่อยๆ